リットへ。さあフリーだ。シュート。いやー、どうする。自分で行く。シュート。フリット。裏へ届くか。シュート。ああ、ただシュート。ここはもうどうだ、シュート。冷静を狙う。これを読んでいた。シュート。抜いた。
สวัสดีครับ เรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาต่อกันด้วยสุดยอดกองหน้าตำนานทีมชาติเนเธอร์แลนด์แล้วก็เอซีมิลานนะครับเพชรฆาตพรายกระซิบมาโก้ฟานบาสเทนนะครับหนึ่งในสามฐานเสือดัชนะครับมาดูประวัติของเขากันสักเล็กน้อยเพื่อเพิ่มอรรถรสในการเล่นนะครับมาโก้ฟานบาสเทนเป็นคนเนเธอร์แลนด์โดยกำเนิดนะครับเกิดในประเทศเนเธอร์แลนด์ในปี หนึ่งเก้าหกสี่ และเริ่มเล่นฟุตบอลตอนอายุ เจ็ด ขวบเท่านั้นนะครับแล้วก็เข้าฝึกเป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสร อาแจ็กซ์ อัมสเตอร์ดัมในอายุ สิบหก ปีนะครับฟานบาเทนเล่นเป็นตัวหลักให้กับ อาแจ็กซ์ ในช่วงปี หนึ่งเก้าแปดสาม ถึง หนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะครับก่อนจะมาโด่งดังสุดขีดในช่วงที่ย้ายมาอยู่กับ เอ ซี มิลานในปี หนึ่งเก้าแปดแปด นะครับที่ เอ ซี มิลานนี่เองที่ฟานบาเทนสร้างชื่อเสียงคับโลกนะครับโดยการประสานงานร่วมกับเพื่อนร่วมทีมชาติที่ย้ายมาพร้อมกันอย่างลุดกุลิตและแฟรงค์ไลกาดนั่นก็คือสามฐานเสือดัชนั่นเองนะครับ ในส่วนฉายาที่แฟนบอลตั้งให้ว่าเป็นกองหน้าเพชรฆาตพรายกระซิบนะครับความหมายในในก็คือว่าเขามักจะอยู่ถูกที่ถูกเวลามักจะทำประตูได้ในจังหวะที่สำคัญที่ทีมต้องการประตูเหมือนมีผีพายมากระซิบบอกข้างหูว่าเอ้ยขยับไปตรงนู้นเด้เอ้ยบอลอยู่ตรงนี้ถึงจะได้ประตูอะไรประมาณนั้นนะครับเหมือนมีผีพายมากระซิบนั่นเองสำหรับฟานบาเทนร่างนี้นะครับเป็นร่างที่เล่นให้กับมิลานในฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปดถึงแปดสิบเก้า นะครับผมก็เป็นปีที่ประสบความสำเร็จอย่างมากแล้วเป็นปีที่เขาได้รับรางวัลบัลลงดอร์ด้วยนะครับซึ่งในปีนี้เองนะฮะเขายิงให้กับปีศาจแดงดำ เอ ซี มิลานเป็นกอบเป็นกำและพาทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี หนึ่งเก้าแปดแปดถึงแปดเก้า นะครับโดยเอาชนะทีมสเตโอบูคูเรสได้ไปถึง สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ สี่ ประตูนี้เนี่ยเกิดมาจากการประสานงานกันของ สาม ฐานเซรัสนะครับลุกุลิตยิง สอง ลูกแล้วก็มาโก้ฟานบาเทนยิงอีก สอง ลูกนะครับชนะไป สี่ศูนย์ นะครับเอซีมิลานก็คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกสมัยที่ สาม ในปีนั้นไปครองนะครับและในปีเดียวกันฟานบาเทนยังสามารถคว้าสุดยอดรางวัลนักเตะอย่างบัลลงดอร์ได้อีกด้วยนะครับสุดยอดนะและในคลิปนี้นะครับก็จะพามาดูมาโก้ฟานบาเทนในเกม eFootball สองพันยี่สิบสอง ร่างนี้นะครับร่าง เอ ซี มิลาน หนึ่ง เก้าแปดแปดแปดเก้า เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ค่าพลังตัน หนึ่งร้อย นะครับ แต่จริงๆเนี่ยเขาก็มีร่างเก่าๆนะครับในเกมภาคเก่าที่ตัน หนึ่งร้อย อยู่แล้วนะครับผมและแน่นอนครับเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปรีวิวนี้เนี่ยผมก็จับเล่นคู่กันพร้อมกันเลยนะไม่ใช่คู่เนี่ยสามประสานเล่นพร้อมกันเลยนะครับมาโก้ฟานบาเทนลุกุลิตและแฟรงค์ไลกาดนะครับคลิปแฟรงค์ไลกาดลงคลิปไปแล้วเมื่อคืนนี้นะครับใครยังไม่ได้รับชมก็ไปรับชมได้นะครับย้อนหลังนะคลิปที่แล้วนะครับ สำหรับการอัพมาโก้ฟานบาเทนนะครับก็เหมือนเดิมนะเราใช้วิธีกด auto นำทางไปก่อน แล้วก็มาวิเคราะห์ดูว่าค่าพลังส่วนไหนที่น่าจะปรับมากขึ้นนะฮะตามจุดเด่นจุดด้อยของเขานะครับมีจุดไหนที่เราสามารถลบจุดด้อยได้ไหมมีจุดไหนที่เราสามารถเพิ่มจุดเด่นได้อีกหรือเปล่านะครับกด auto นำทางไปมันจะเป็น overall rating ยังไม่รวมโบนัสเนี่ยเก้าสิบเจ็ดนะครับเกมรุกเก้าสิบสี่นะเดิมทีเลยเนี่ยผมอยากจะเพิ่ม dribbling นะ dribbling เนี่ยมันเป็นสีส้มเจ็ดสิบเก้าเราอยากจะเพิ่มให้มันเป็นสีเขียวอ่อนเจ็ดสิบนะครับแล้วก็จบสกอร์เก้าสิบสองนี่สูงอยู่แล้วนะครับลูกโค้งเจ็ดสิบเจ็ดดูซิว่าค่าพลังไหนที่มันปริ่มๆพอที่จะเพิ่มได้ speed เจ็ดสิบห้านี่ไม่น่าจะเพิ่มได้แล้วนะครับ เออ stamina เจ็ดสิบเอ็ดนะค่อนข้างน้อยนะ stamina นะครับสิ่งที่อยากจะเพิ่มก็คือ dribbling นะครับมันเจ็ดสิบเก้าสีส้มอยู่อยากจะเพิ่มให้เป็นแปดสิบสีเขียวอ่อนนะครับแต่ถ้าเกิดเราไปลดอย่างอื่นมันจะไม่ลงตัวครับผมก็พยายามคิดหาวิธีมาหลายตลบแล้วนะครับมันไม่ลงล็อกจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับฟานบาเทนเนี่ยต้องกด auto อย่างเดียวเลยนะครับผมคือปรับไม่ได้นะครับความคิดเห็นของผมนะถ้าเราจะแบกค่าทีมตัวนี้ก็แบกไม่ได้เหมือนกันนะครับไม่งั้นมันจะตันที่เก้าสิบเก้านะครับ playing style ของเขาเป็น goal poacher นะครับนี่เกมรุกเก้าสิบสี่เด่นเรื่องเกมรุกการหาช่องการหาจังหวะอยู่แล้วนะครับ ball control dribbling tight possession เนี่ยแปดสิบสี่ เจ็ดสิบเก้า แปดสิบเสียดาย dribbling ทำแปดสิบไม่ได้นะถ้าทำมันจะได้แค่เก้าสิบเก้านะครับจบสกอร์ finishing เก้าสิบสองนะครับผมว่าน่าจะให้สักเก้าสิบห้านะ <laughs> heading ลูกโหม่งนะครับแปดสิบสองยิงลูกฟรีคิกแปดสิบนะฮะลูกโค้งเจ็ดสิบเจ็ดพอปั่นได้นิดนึงนะครับผมความเร็ว speed เนี่ยไม่ได้สายความเร็วนะฮะ speed เนี่ยเจ็ดสิบห้าเท่านั้นนะครับแล้วก็ speed ต้นแปดสิบเอ็ดนะครับอาศัยจังหวะมากกว่าคล้ายๆกับพวกอินซากี้ครับ kicking power แปดสิบสามนะครับ jump เจ็ดสิบสี่ความแข็งแกร่งเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ balance ทรงตัวเจ็ดสิบสามและความอึด stamina เจ็ดสิบเอ็ดนะครับเท้าหลักคือเท้าขวาการใช้เท้าซ้ายความแม่นยำนี่คือ very high นะเรียกได้ว่าใช้ได้ทั้งสองเท้าเลยนะครับ skill มี skip fence cut behind turn สอง skill ครองบอลนะครับแล้วก็มี skill โหม่ง heading skill ยิง chip chip shot control long range shooting ยิงไกลพุ่งพุ่ง rising shot ยิงเหินเหิน acrobatic finishing ยิงท่ายากๆ heel trick ลูกดอกส้น first time shot ยิงจังหวะเดียวแล้ว skill ทำชิ่ง one touch pass นะครับไม่มี skill พวก double touch หมักเซย turn skill turn อะไรไม่มีนะครับผมในปี พันเก้าร้อยแปดสิบแปดถึงแปดสิบเก้า เนี่ยฟานบาเทนอายุ ยี่สิบสี่ ปีนะครับผมส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรนะครับ สำหรับมาโก้ฟานบัตเทนค่าพลังตันร้อยผมว่าตื่นเต้นน้อยกว่าอีกสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นแฟรงค์ไลกาดและก็ลูกุลิตนะครับเพราะว่าฟานบัตเทนเนี่ยจริงๆก็มีร่างเก่าที่เป็น Legendary นะครับรวมถึงร่างภาคก่อนหน้านี้นะครับที่เป็น Iconic Moment icon การ์ดสีชมพูเนี่ยเขาตันหนึ่งร้อยอยู่แล้วนะครับมันก็เลยไม่ค่อยไม่ค่อยตกใจเท่าไหร่นะครับผมคือถ้าเกิดว่าค่าพลังต่ำลงมากว่าเดิมเนี่ยจะไปตันเก้าสิบแปด เก้าสิบเก้าอันนั้นน่าตกใจ อันนี้ หนึ่งร้อย เท่าเดิมไงก็เลยไม่น่าตกใจเท่าไหร่นะครับ จังหวะนี้หลุดมาแล้วยิงลูกนี้จะไปเหลืออะไรแล้วจ้าจุดเด่นของมาโก้ฟานบาเทนคือการจบสกอร์นะครับ ตามฉายาเขาเลย การจบสกอร์ การหาตำแหน่งยิ่งเป็นสไตล์ goal poacher นะครับผมใครที่ชอบเล่นสายแทงทะลุช่องนะ หาจังหวะในการทำประตูจากภาคพื้นดินในการยิงมากกว่าเปิดโหม่งนะครับฟานบาเทนตอบโจทย์นะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะฟานบาเทนก็สามารถเปิดโหม่งได้เหมือนกันในระดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ามี skill heading นะครับ แต่เรื่องของค่าพลังจัมค่าพลังการโหม่งเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สายสายอากาศยานจ๋านะครับ แต่ก็พอเล่นได้แหละ ถ้าเกิดจำเป็นจริงๆนะ แต่หลักๆจะเน้นที่การยิงประตูมากกว่านะครับสำหรับฟานบาเทนแล้วยิงได้ทั้งสองเท้านะครับกองหน้าสไตล์อย่างฟานบาเทนเนี่ยเป็นกองหน้าที่อาศัยการจบสกอร์ที่ต้องใช้ประโยชน์จากความคมของเขาให้มากที่สุดนะครับ คือมีโอกาสน้อยๆ ต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ คล้ายๆกับอินซากี้คล้ายๆกันนะ คือเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์ที่ค่าพลังเกมรุกดี แล้วก็ finishing ดีนะครับ finishing ดีก็ยิงตรงกรอบได้ดีขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไปเจอเกมตึงๆนะครับ แล้วโอกาสไม่ค่อยมีนะ นานๆจะมีโอกาสทีหนึ่ง ถ้าเกิดเราได้กองหน้าสายจบสกอร์ที่มีความคมแบบนี้มันจะทำให้เราไม่หงุดหงิดนะครับ คือโอกาสน้อยก็จริง แต่ว่าพอได้ยิงแล้วคือโอกาสลุ้นเป็นประตูสูงนะครับ จังหวะการเล่นของมาโก้ฟานบาเทนนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เคยเล่นเนี่ย ยกตัวอย่างคล้ายๆกับโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะ วิธีการเล่นก็คล้ายๆกันนะครับ คือใช้จังหวะให้น้อยที่สุดนะครับ อย่าพยายามไปล็อกไปเลี้ยงให้มากนะครับผม ยิงไกลก็ได้นะครับ หรือว่าจะรอจังหวะให้เขาขยับแทงทะลุช่องก็ได้นะครับ เพราะว่าเกมรุกสูงอยู่แล้วเนี่ยเนี่ยพลิกแล้วกดด้วยขวาลูกนี้ อย่าพยายามล็อก อย่าพยายามเลี้ยงเยอะนะครับ ถึงแม้ว่าค่าพลังการครองบอลก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ติดเท้านะ ผมลองแล้วล็อกล็อกเลี้ยงเลี้ยงไปหลุดง่ายนะครับถ้ามีโอกาสยิงยิงเลยอย่าลังเลนะครับ ปั่นลูกนี้ แต่ก็ไม่ใช่กองหน้าสายปั่นนะ <laughs> เออไม่มี skill long range curler แล้วก็ค่าพลังการปั่นถึงแม้จะมีน้อยนิดนะครับ แต่ว่าผมลองและยิงไม่ค่อยปั่นนะครับ เพราะฉะนั้นยิงตรงๆนะฮะ หรือว่ายิงมีเวลากด stunning ไปเลยนะครับ หรือว่าเข้าชาร์จจากด้านข้าง เข้าเปิดเข้าทำจากด้านข้างให้เขาเป็นตัวจบสกอร์จากบอลภาคพื้นดินเนี่ยโอเคนะครับเปิดโหม่งก็ได้บ้างแหละนะ แต่ว่าผมว่าเขาเก่งเรื่องของการยิงมากกว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าชาร์จ tap in นะฮะ หรือว่ายิงไกลนะครับ นี่เข้าชาร์จ แต่สังเกตคือลื่นบ่อยเหมือนกัน <laughs> เออ balance น้อยว่ะ <laughs> ลื่นบ่อยนะฮะข้อเสียของการเล่นฟานบาเทนคือบางทีเราจงใจที่จะแทงทะลุช่องจนเกินไป รู้ว่าเขาหาช่องดีหาตำแหน่งดีนะครับ บางทีเราตั้งใจที่จะแทงทะลุช่องไปดิไปดิไปดิเหมือนเราประคองไว้เขาไม่ไปสักทีหนึ่งอะเออทำให้จังหวะการเล่นของเราอะเสียไปนะ โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าเราไปเจอเกมตึงๆเนี่ยไม่ค่อยเข้าพวดเนี่ยคู่แข่งเราไม่ค่อยเข้าพวดเนี่ยประคองโซนนิ่งอยู่นะครับเราแทงลำบากนะเออไม่ใช่ว่าจะเก่งทุกแมตช์นะครับสำหรับฟานบาเทนเนี่ยคือต้องต้องอยู่ที่คู่แข่งเราด้วยนะครับแล้วก็จังหวะบอลของเราด้วยนะครับ คือเรารู้ว่าเออโอเคเกมรุกเขาดีนะครับการหาช่องเขาดีนะฮะแต่บางทีมันไม่มีช่องให้แทงไงเลยยิงไก่ซะเลยตุ้มๆไป ถ้ามีเวลาเพียงพอนะครับ ถ้าเกิดว่าคู่แข่งไม่ค่อยบีบเรานะฮะ ไม่ค่อยเข้า pressing เรานะครับ เนี่ยประคองประคองอยู่งี้นะ เขาไม่เข้าเรานะฮะ เรายิงไกลได้เลยฮะ ตัวนี้มี rising shot นะครับ แล้วก็ long range shooting นะครับ สามารถกด stunning ยิงไกลมีโอกาสเป็นประตูได้สูงเหมือนกันนะครับ นี่ถ้าเป็นจังหวะที่แทงได้ก็แทงตูมเข้าไป ถ้าแทงได้แทงนะฮะ ถ้าแทงไม่ได้อย่าไปฝืนนะครับ บางทีเราไปเจอคู่แข่งหลากหลายสไตล์นะครับ ไม่เหมือนกันนะ ถ้าไปเจอคนตึงๆหน่อยเขาไม่ค่อยเข้า pressing อะไรพวกนี้เขาประคองโซนนิ่งอยู่เราแทงยากนะครับผมยิงไกลได้ยิงนะครับ หรือถ้าเกิดไปเจอคู่แข่งที่แบบเข้าพรวดเข้า pressing ไวๆพวกนี้เราแทงง่าย ถ้าแบบนั้นนะแทงง่ายนะครับ ดูจังหวะเปิดครับโขกลูกนี้ แต่พอเล่นไปนานๆนะ ต้องเล่นนานๆนะครับ ผมมีความรู้สึกว่าแอบช้านิดนึงนะฮะ คือไม่ได้ช้านะ แอบเกือบเกือบนะ เกือบเกือบช้านิดนึงนะครับ ถึงแม้ว่า speed กับ speed ต้นเนี่ยไม่ได้ไม่ได้สูงนะครับ แต่จังหวะการวิ่งไปแล้วเบียดอะไรพวกนี้นะอาจจะเสียเปรียบนิดนึงด้วยนะครับ แล้วช่วงท้ายอาจจะมีหมดแรงด้วยนะครับ อันนั้นคือข้อเสียนะ ข้อเสียของนักเตะพวก Legend Player สมัยก่อนนะครับ คือ stamina ไม่เยอะนะครับ อาจจะมีแรงหมดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยสำหรับกองหน้าตัวเป้าปกติเราก็ใช้ตัวสำรองอยู่แล้วเนาะ พวกสาย super sub อะไรลงมาแทนอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่เราไม่ค่อยให้ กองหน้าตัวเป้าเนี่ยเล่นครบ เก้าสิบ นาทีอยู่แล้วนะครับ ผมว่า stamina สำหรับ ซี เอฟ เนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เพราะเราเปลี่ยนตัวสำรองได้นะครับ ถ้าเป็นตำแหน่งอื่นก็ว่าไปอย่าง แต่เป็น ซี เอฟ ผมว่าเราต้องการ super sub อยู่แล้วในช่วงท้ายหรือครึ่งหลังนะครับ ในบางเกมในบางแมตช์นะครับ เล่นไปต่อต่อเนื่องปุ๊บเนี่ยบางทียิงแล้วยิงอีกก็ยิงไม่เข้าอะ <laughs> หงุดหงิดตัวเองเหมือนกัน เออบางทีมีโอกาสยิงเยอะนะครับ คือชนะคู่แข่งได้แต่ว่ากลับกลายเป็นว่ากองหน้าเรายิงไม่ได้ดูดิมันไม่ใช่ว่าคมทุกแมตช์นะครับ ผมเล่นไปสักพักเนี่ยบางทีมีหงุดหงิดเหมือนกันนะครับ คือแบบจังหวะแบบเนี้ยเน่งๆเลยต้องเข้า บางทียิงไม่เข้าเฉยเลย แทงลูกนี้จับแต่งนิดนึง อันนี้มุมแคบ อันนี้ยิงยากนะครับ แต่บางมุมที่เราคิดว่าน่าจะต้องได้ประตูแล้วมันไม่ได้ มันยิงไม่เข้า มันก็หงุดหงิดเหมือนกันนะฮะ คืออาจจะเป็นที่จังหวะเราด้วยนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะเก่งทุกแมตช์นะครับ ดูว่าลูกนี้ตุ้ม เนี่ยพยายามเน้นทิศทางไปด้านขวานะครับ บางทียิงไม่ออกมุมนะครับ ทั้งๆที่นักเตะเราก็ฟิตนะครับ หลุดมาอีกแล้วฮะ หลุดมาลูกนี้เน้นๆเลย เน้นๆเลยเนี่ยมันช้าไปนิดนึงเสี้ยววินาที เออ มันไม่ใช่ว่านักเตะที่คนอื่นเล่นเก่งนะครับ แล้วเราจะเล่นเก่งเสมอไปนะครับผม และนักเตะที่เราเล่นเก่งแมตช์นี้แมตช์หน้าจะเล่นเก่งเสมอไปนะฮะ ดูจังหวะนี้พลิกมาได้สวยครับ พลิกมาได้สวยแล้วยิงต้องฝืนยิงไปต่อไม่ได้ครับ คือถ้ามีพวก skill turn อะไรพวกนี้ผมว่าจะช่วยได้เยอะเลยนะครับ อย่างน้อยไม่มี double touch มี Marseille turn มาให้นะฮะ คือถ้านักเตะไม่ได้มีความเร็วมากเนี่ยแล้วมี skill turn เนี่ยพวกนี้จะเอาตัวรอดได้นะครับ จังหวะพลิกหมุนแล้วยิงอะไรพวกนี้นะ แต่เสียดายฟานวัตเทนไม่มีนะเออสามฐานเสือดัสเนี่ยไม่ค่อยมี skill ครองบอลพวก turn นะครับ เสียดายเสียดายตรงนี้นะไม่ใช่โยฮันคัพนะ ถ้ามีคัพ turn มานี่ มาขโมยมาลูกนี้ต้องเน่งๆมาลูกนี้ต้องเน่งๆนะเน้นๆสุดๆเลยนะเนี่ย เออพักหลังผมยิงไม่ค่อยเข้าผมก็งงเหมือนกันว่าเออเกิดอะไรขึ้นวะแรกๆนี่ยิงได้ดีเหลือเกินนะครับเนี่ยลื่นบ้างอะไรบ้างนะครับเป็นบางช่วงๆนะมันอยู่ที่จังหวะเราเล่นด้วยอะไรด้วยนะครับคือบางทีเราก็เสียอารมณ์นิดนึงเราจะไปโทษนักเตะนะครับนักเตะเขาอาจจะเก่งอยู่แล้วนะครับแต่ว่าจังหวะเราอาจจะไม่ดีพอเองนะครับจังหวะการยิงของเราอาจจะไม่คมเองนะครับหรือปัจจัยอื่นๆมากมายนะครับลูกนี้ต้องไม่เหลือเกิดกดมาหลายแมตช์ <laughs> เออเล่นไปบางช่วงเนี่ยสองแมตช์สามแมตช์ยิงไม่ได้ทั้งๆที่เป็นกองหน้านะครับคือไม่ใช่ว่าไม่มีโอกาสนะเกมรับของคู่แข่งตึงไม่ใช่นะฮะก็ตึงบ้างระดับหนึ่งแหละแต่แต่คือ โอกาสที่จะเนี่ยหม่งไม่เข้าอีก นัดไหนเล่นไม่ดีนะฮะก็เปลี่ยนออกบ้างนะครับอย่าไปฝืนแต่ว่าเผอิญว่าผมรีวิวไงผมก็เลยให้เขาเล่นตลอดเลยนะไม่ได้เปลี่ยนตัวสำรองเลยนะครับสำหรับกองหน้าอย่างมาโก้ฟานบาเทนนะครับโดยส่วนตัวผมว่าเป็นกองหน้าที่หาตำแหน่งดีหาจังหวะการจบสกอร์ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือยิงคมนะครับยิงได้ทั้งสองเท้านะครับก็จบสกอร์ได้ทั้งลูกใกล้ลูกไกลนะครับหรือบางจังหวะก็เปิดโหม่งได้นะครับแต่ข้อเสียคือ แอบช้านิดนึงนะครับแล้วก็เรื่องของการครองบอลเนี่ยไม่ค่อยอยู่เท้าเท่าไหร่นะครับแถมไม่มี skill ครองบอลต่างๆ skill turn ต่างๆนะครับผมทำให้อาจจะเล่นยากนิดนึงถ้าเกิดบอลอยู่กับเท้านะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะสุดท้ายต้องขอขอบคุณแอดมินฟุกด้วยนะครับที่รวบรวมประวัติให้เหมือนเดิมนะครับรวมถึงคุณณชนนท์ที่ให้ยืม ไอ ดี รีวิวนะครับนี่ช็อตนี้ต้องเอามาให้ดูอีกทีนึงนะครับเซลฟี่พร้อมกันเพชรฆาตพรายกระซิบมาโก้ฟานบาเทนครับ
ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็กรีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move.